ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนลนะครับ พ่อผมจะพาผมไปไหนนะ FC ไป นี่นาลุงดิงเนาะ FC ก็จะเป็นบรรยากาศนะฮะ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, you should have loved me better. Should have loved me better, 'cause we might still be together before we split up. Always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better. No, in the afternoon, in the afternoon. Did what I could do, now you're in my rearview. Yeah, oh. Hasn't always been this wrong or this bad. But after some time, I realized you and I were in the match. Yeah. You should have loved me better. Should have loved me better, 'cause we might still be together before we split up. Always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better. No, in the afternoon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 . Did what I could do, now you're in my rearview. Yeah.
Ooh, no turning back, though we know it wasn't all that. Now it's time to say goodbye. Say goodbye. No turning back, though we know it wasn't all that. Now it's time to say goodbye. Say goodbye. No turning back, though we know it wasn't all that. Now it's time to say goodbye. Say goodbye. No turning back, though we know it wasn't all that. Now it's time to say goodbye. Say goodbye. I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, you should have loved me better. Should have loved me better, 'cause we might still be together before we split up. Always believed we would.
พวกเราก็จะมาพูดคุยกับเจ้าของรีสอร์ทนะฮะ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อ๋อนะครับผมนะฮะเป็นไงบ้างนะครับก็
ครับ
วางแผนยังไงนะครับ กับโคกหนองนาเนี่ยนะฮะ
โอ้ที่ผมวางแผนนี่นะสมมติว่าปีนี้ผมลงต้นไม้ไปเยอะต้นไม้มีทุกสิ่งทุกอย่างต้นประดู่ต้นมะค่าต้น สักต้นอะไรผมลงไปหมดทั้งมะพร้าวทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งที่ผมจะทำต่อไปคือรอให้ต้นไม้ใหญ่สัก2-3 ปีหรือว่าดูว่ามันชอุ่มมันเขียวชอุ่มดีๆ
ครับผม
ผมจะทำเป็นรีสอร์ทหรือว่าเป็นสวนอาหารเป็นอะไรอย่างนี้
ครับผม ครับผม
โครงการข้างหน้าคิดว่าจะทำอย่างนั้นแต่ตอนนี้ผมเอาปลาพวกอะไรมาลงในคลองในอะไรพวกนี้ผมลงไว้เยอะ
ครับผม
แล้วต่อไปในภายภาคหน้านี่ผมคิดว่า ผมจะทำเป็นรีสอร์ท
ครับ
ทำเป็นสวนอาหาร ที่คนมาแล้วมาเที่ยวมาพักได้
นานไหมใช้เวลานานไหมครับผม
ไม่เกิน3 ปี
ไม่เกิน3 ปีนะฮะ FC
ครับไม่เกิน3 ปีรอให้ต้นไม้นี่เขียวชอุ่ม
อ๋อ
ดูใครเข้ามาแล้วดูว่าเออดีดูแล้วมันบรรยากาศมันดีมากๆแต่แล้วนี้ก็ดีอยู่แต่ว่ามันยังเท่าที่ควร ผมกะว่าจะทำให้ดีที่สุด
ครับผม
ในภายภาคหน้า
ช่วงนี้ก็ยังมีการ
ครับ
ก่อสร้างซ่อมทำอยู่เนาะ
ช่วงนี้ยังมีการก่อสร้างเยอะอยู่ครับบ้านก็ยังสร้างยังไม่เสร็จ
นะครับผม
เป็นหลังที่3
อันนี้คือบ้านรับรองแขกใช่ไหมครับ
บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้าน ยังไม่ใช่รับรองแขก
อ่าฮะ
บ้านตัวเองนี่แหละ
บ้านตัวเองเนาะ
บ้านถัดไปคือบ้านรับรองแขกแล้ว
อ๋อนะครับ
จากหลังนี้ต่อไปคือจะเป็นบ้านรับรองแขกที่ว่าแขกเข้ามาเที่ยวมาพักได้
ครับผมอันนี้หลังนี้คือเป็นบ้านล็อกดาวน์ใช่ไหม
ครับครับครับ หลังนี้เป็นบ้านที่ผมอยู่อาศัยบ้านหลังนี้
ล็อกดาวน์ อ๋อ
แล้วบ้านที่สร้างยังไม่เสร็จนี่ก็เป็นบ้านที่ว่าถ้าลูกสาวมาก็จะให้ลูกสาวอยู่หลังนั้น
อ๋อนะครับผม
ครับ แล้ว ต่อไปนี่ เราก็จะทำให้มันครบวงจรแหละ
อ๋อนะครับก็
ทำให้ครบวงจร
คือจะทำแบบว่ามีเกษตรเข้ามาเสริมด้วยเนาะ
ครับมีเกษตรนี่พวกเกษตรนี่ผมจะทำให้ดีที่สุด
อ่าฮะ
อย่างกล้วยผมก็ลงไปเยอะแล้ว
กล้วยนะครับ
แต่ยังไม่ถึงที่สุดหรอกผมจะทำให้เยอะกว่านี้อีก
อันน่าต้นไม้สักใช่ไหม
ไม้สัก ครับ
นะครับผม
ไม้ประดู่
ไม้ประดู่
ไม้มะค่าไม้พยุงมีหมดผมลงหมดแล้ว
อ่าฮะมีหมดนะครับนี่
ไม้พวกนี้
ครับน้องก็จะเห็นแบบรูปแบบเลยมาอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ อันนี้ไม้ประดู่
อันนี้ไม้ประดู่นะครับเนาะ
ครับผมจ้างเขา
นะครับ
เลื่อยแล้วก็มาทำเองอันนี้
สวยนะครับเนี่ยนะครับ
ทำเอง อันนี้ แต่มันเป็นไม้ที่ว่ายังไม่แห้ง
ยังไม่แห้งนะครับก็ครับ
มันเป็นไม้ดิบมาทามาลงแลกลงอะไรมันไม่สวย
รอให้โตก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับ
ครับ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 รอให้โตก็จะเห็นแบบนี้เลยเพราะว่า ผมว่า ในภายภาคหน้านี่ไม่เกิน 2-3 ปีนี่ ใครมาที่นี่ จะพูดได้เลยว่าโอ้แน่นอน
อ๋อคือว่า
ดีแท้
จะเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรนะ ปักหมุดนะครับผมเจอทันทีเลยใช่ไหม
ครับ ครับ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 
ถ้าใครหาไม่เจอก็ปักหมุดลงมานี่เลยใช่ไหม
ปักหมดเลย ผมว่าภายใน3 ปีนี่ต้องมาต้องเจอเลยโอ้โหเขาจะร้องโอ๋เลยล่ะที่นี่ผมคิดว่าผมจะทำให้ได้
อ๋อนะฮะ ครับผม
ครับ
แล้ว
ผมกะว่าจะทำให้ได้ในถึงจุดที่ว่าผมอยากจะทำผมว่าผมทำให้ได้ล่ะที่นี่
ครับผม นะฮะ FC เราก็มารอดูกันเรื่อยๆใน FC ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับผม
ครับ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  มาเลยใครจะมาท่องเที่ยวมาได้
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ภายภาคหน้าอีกสัก
ครับผม
2-3 ปีผมว่าสมบูรณ์แน่
ครับผมเราก็จะเห็นได้เห็นทุกอย่างมีทั้งที่กินกับข้าวมีร้านอาหารนะครับนะครับเนาะ
ได้เห็นทุกอย่าง ม
ก็มีท่องเที่ยวด้วยสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุดนี้ด้วยนะฮะ
ีท่องเที่ยว
FC
จะทำให้ดีที่สุด
ครับผมเนาะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับผมนี่นะครับที่นี่ย้ำอีกที่นี่คือที่ไหนนะ
อันนี้ที่นี่ตำบลหนองเขียนสามแยกตำบลหนองเขียนอำเภอศรีธาตุ
นะครับหรือว่าโคกหนองนานะครับเนาะ
ครับ โคกหนองนาตำบลหนองนกเขียนทางเข้าตำบล
นะครับผม
สามแยก
อ่าฮะ
สามแยกเข้าตำบลเลยจะอยู่ในจุดนี้
ครับผมนะฮะ
ครับ
นะครับ FC ของใจดีนะฮะเต็มปากนะครับ
ครับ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  ครับ
อีก3 ปีเรามาดูกันว่า จะเป็นอย่างนั้นไหมนะฮะโอ
เป็น้แน่นอนเป็นแน่นอนอีก 3ปีเป็นแน่นอน
นะครับเป็นแน่นอนนะครับนะฮะ นะครับ สำหรับวันนี้นะ ต้องขอขอบคุณมากนะครับนะครับผมเนาะ
ผมจะทำทุกอย่าง
โอเคครับเนาะ
ครับ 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 ครับ
ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้นะฮะนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่เป็นประโยชน์นะครับ แก่ FC ที่คน สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภูชาแนลนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ที่แว้นมา แล้วมาอยู่ตรงจุดไหนกันนะ FC ครับ ป่าไร่มันนะฮะ FC ด้านหน้านะฮะ FC แต่ข้างหลังนะฮะ FC นั้นจะพาเข้าไปดูนะครับ เขาได้ยินกันว่านี่ที่นี่ตั้งชื่อว่าโคกหนองนานะฮะ FC แดดก็ร้อนนิดนึงนะฮะ FC เราจะเดินเข้าไปข้างในกัน ว้าว นะฮะ FC เรามาดูด้านซ้ายก่อนนะฮะ FC ก็จะเป็นไร่ป่ากล้วยนะฮะ FC ปลูกต้นกล้วยยาวไป ก็ไม้ทรงไม้สักนะฮะ น่าจะใช่อยู่นะครับนะ ผสมผสานกัน ต้นมะม่วงก็มีนะฮะ นู่นนะครับ FC เป็นไร่ปลูกต้นกล้วยไม้สักนะครับ เอาเป็นไม้สักแล้วกันนะครับ รวมๆ นะครับผม ด้านนี้ก็เหมือนกันเป็นคลองไปนะ FC คลองขุดระบายน้ำนะฮะ FC เนาะ เข้ามาปั๊บนะครับ ก็กำลังสร้างบ้านนะฮะ FC หรือว่าสร้างที่พักนะครับ รีสอร์ทแล้วกันนะฮะ กำลังก่อสร้างอยู่ ก็มีไฟอยู่เนาะ เขาเรียกว่าไฟอะไรนะ โซลาร์เซลล์นะฮะ FC เพื่อที่จะใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ในการมองเห็นให้มันเห็นแสงสว่างนะฮะ กำลังสร้างอยู่นะครับ FC ห้องน้ำก็อยู่ด้านโน้นนะฮะ FC ทางตรงเข้านะฮะ เรามาดูด้านนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็มาไปด้านซ้ายนะครับ ดูรอบๆเลยนะครับ ตรงนี้คือโคกหนองนานะฮะ FC ก็ตากข้าวตากอะไรเนาะนะครับ ช่วงนี้หน้าข้าว นี่นะห้องน้ำนะครับ ใครที่เข้ามาเที่ยวมาหรือมาพักผ่อนอะไรต่างๆ ก็ปวดท้องปวดอะไรก็มีห้องน้ำเนาะนะ FC มาด้านนี้นะครับผม ที่เลยมาเราย้อนกลับไปอีกด้านนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ ก็จะเป็นกำลังสร้างรีสอร์ทแล้วกันอีกรอบนะฮะ เข้าไปดูนะครับ เข้าไปดู เข้าไปถ่ายทำ นี่นะครับ ก็จะทำเป็นรีสอร์ทให้คนมาพักนะฮะ FC กำลังสร้างอยู่เนาะ นี่นะครับ ดำนะฮะ เรามาด้านนี้นะฮะ FC ห้องครัวนะครับ กำลังก่อสร้างอยู่เนาะนะฮะ FC นี่ก็คล้ายๆเป็นบ้านล็อกดาวน์นะฮะ FC บ้านล็อกดาวน์ โอ้ หลายแสนอยู่นะ นะครับ เป็นบ้านล็อกดาวน์เนาะ บ้านล็อกดาวน์หลายแสนอยู่ แต่ว่าข้างในประตูด้วยไม้สักนะครับ FC นี่ห้องครัวนะฮะ เจ้าของนะ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของก่อนนะครับ รอแป๊บ ดูรอบๆก่อน ประตูเป็นไม้นะฮะ FC ให้ดูรอบๆ นี่นะครับ หนองนะครับ นี่บ้านล็อกดาวน์นะฮะ FC มาด้านนี้ก็จะเป็นปลูกต้นข่าขิงตะไคร้แล้วครับ ก็จะเป็นไม้สักรอบๆนะฮะ ก็จะเป็นบ่อน้ำเขาเลี้ยงปลานะ FC ครับ บ้านนะ ตรงนี้คือโคกหนองนานะ FC ว้าว เข้ามาข้างใน มันเย็นดีนะ นี่จะให้ดูรอบๆนะครับ ก็ที่ลงนั่งเล่นอะไรต่างๆ โต๊ะกินข้าวนะฮะ
โทรศัพท์โทรหาแม่เดียว แล้วพามาบ่
เราจะมาดูด้านนี้นะฮะ อันนี้นะครับ นี่
เห็ดฟาง เห็ดฟางนี่เลย
อันนี้เชื้อเห็ดนะฮะ เห็ดฟางนะ FC
แต่ว่า
หลายอยู่
ได้ฟางมาพร้อมที่นะปุ๊ เดี๋ยวมื้ออื่นนะไปแก่ฟางมา น้องไปแก่ฟางมา
ครับผมนะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งรอบๆก่อนเนาะ
เบิ่งแล้วว่าดูสิคือเอาดอก
กำลังนะครับ
พูดมันหลายเนาะ คือเอาดอกมันคุ้มลงมันหลายนะ เขาต้องเอาตัดไปหมดแล้ว
เกิดมาเป็น
ปลาเยอะมาก ปลานะฮะ ปลา แต่ว่าเขาเลี้ยงนะครับ ปลาเลี้ยง เลี้ยง ช้างเลี้ยงปลานะครับ ตะไคร้ออกดอกนะ FC เคยเห็นไหม ตะไคร้ ตะไคร้นะครับ ดอกตะไคร้นะเนี่ย ฮะ ดอกตะไคร้นะครับ นี่นะครับ ดอกตะไคร้มันออก ดอกตะไคร้ โอเคเนาะ